นะเม็ดหนึ่ง นะ พระกรรมฐานก็ต้องปฏิบัติธรรมอยู่อย่างนี้ อยู่ณท่ามกลางธรรมชาติ ซึ่งเป็นป่าและเป็นเขา นะ มีต้นไม้ นานาชนิด นะ แล้วก็มีทางเดินจงกรม เมื่อนั่งสมาธิแล้ว ในระยะหนึ่งก็จะ ลงมาเดิน จงกรมเพื่อเปลี่ยนกิริยาบถ ในการบำเพ็ญภาวนา เพราะฉะนั้นในการ ปฏิบัติธรรมนั้น จงมี ยืน เดิน นั่ง นะอันนี้คือกิริยาบถในการบำเพ็ญ ภาวนา ในขณะที่ นั่งอยู่ในที่มุงบัง คือเสนาสนะที่เป็นกุฏิ นะก็จะมีการนั่งพิจารณา สมถะ คือให้ปล่อยเป็นธรรมชาติคือให้เกิดเป็นสมาธิ นะความนิ่งอยู่ ในสิ่งเดียว ให้เกิดมีสติและสัมปชัญญะอยู่ตลอด เมื่อเกิดเป็นสมถะหรือสมาธิแล้ว ก็ให้พิจารณาในธรรมชั้นสูงนั่นก็คือวิปัสสนากรรมฐาน พิจารณาลมหายใจเข้าออก นะหายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ นะพิจารณาตนตน พิจารณากายในกาย นั่นก็คือ พิจารณากายสติ นะ ในขั้นวิปัสสนากรรมฐานคือให้เกิดปัญญา ให้พิจารณา ในสังขารทั้งปวง เมื่อพิจารณา สังขารทั้งปวงของตนของตนแล้ว นะก็ยกระดับขึ้นไปสู่อสุภะ คือร่างกายนี้ นะสักว่าแต่เป็นร่างกายที่ประกอบด้วย ธาตุสี่ขันธ์ห้า ธาตุธาตุธาตุ ธาตุนี้ จะมาประกอบกันเป็นรูป ในรูปนั้นจะประกอบด้วยธาตุสี่คือดินน้ำลมไฟ รูปสักว่ารูป ธาตุสักว่าธาตุ เมื่อประมวลเข้า ให้เกิดเป็นธรรมะธรรมชาตินั่นก็คือ มีภพมีชาติมีพ่อมีแม่ มีเผ่าพันธุ์ ก็มีตัวมีตน ก็จะปรุงแต่งให้เกิดเป็นขันธ์ห้า นั่นก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ พิจารณาในขั้นสูง ขันธ์ห้านี้เต็มไปด้วยอสุภะ กิเลสตัณหาโลภะ โทสะโมหะทั้งหลายที่เกิดปรุงแต่งอยู่กับ สังขารนี้ การพิจารณา ในสังขารในร่างกายในขันธ์ห้า ซึ่งการตั้งอยู่ เกิดมาตั้งอยู่ดับไป พิจารณา วัฏจักรแห่ง ขันธ์ทั้งห้า ให้เห็นธรรมะ ที่องค์พระตถาคตได้ตรัสเอาไว้ ขันธ์ทั้งห้าเหล่านี้หนักหนอ เกิดมาตั้งอยู่ดับไป ซึ่งเป็นกฎไตรลักษณ์นั่นก็คือทุกขังอนิจจังอนัตตา ก็ไปสู่ สภาวะแห่งความเสื่อมโทรม และในที่สุดก็สละ สังขารร่างกายนี้ เหลือแต่วิญญาณ ที่จะต้องลอยไป ถ้าหากทำกรรมดี ก็ไปสู่ภพที่ดี หากทำกรรมไม่ดีก็ไปสู่ภพที่ ไม่ดี กรรมนี้มีทั้งดีทั้งชั่ว เพราะนั้นการ แบกภพแบกชาติไปอีก ก็ถือว่าไม่สิ้นสุด องค์พระตถาคต ถึงตรัส ให้ผู้ใฝ่ธรรมปฏิบัติธรรม ให้หนีพ้นจากสังสารวัฏ คือการเกิด การมีภพมีชาติ นั่นก็คือ ให้ไปสู่มรรคผลนิพพาน ในบั้นปลาย ของสรณะ มันการปฏิบัติธรรม ว่าจำเป็นที่จะต้องเข้าสู่ ธรรมะคือธรรมชาติ นั่นก็คือ การไปตั้งสตินั่งสมาธิพิจารณาสิ่งเหล่านี้ เพื่อให้ สภาวะจิตนั้น ไม่ปรุงแต่ง ในสภาวะโลกภายนอก นั่นก็คือหูตาจมูกลิ้นกายใจ โผฏฐัพพะทั้งหลายที่จะเข้ามาสู่ อายตนะทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อไม่เกิดการปรุงแต่ง เพราะนั้นพ่อแม่ครูอาจารย์ถึงพาวางแนวทางในการปฏิบัติ เข้าสู่เสนาสนะที่เป็นป่าเป็นภูเขา เป็นถ้ำ หรือป่าช้าโคนไม้ แต่สิ่งเหล่านี้ที่กล่าวมานี่มันไม่มีอยู่ ในเมือง หรือณสถานที่เจริญแล้ว เพราะนั้นความเป็นป่าความเป็นภูเขา ความเป็นธรรมะคือธรรมชาติ ทุกวันนี้ก็เหลือน้อยเต็มที เนี่ยพระที่จะต้องเข้าไปปฏิบัติณสถานที่เหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นป่าเป็นภูเขา เป็นถ้ำ ก็ดี หรือในป่าช้าก็ดีล้วนแต่มีเจ้าของทั้งนั้น ก็ล้วนแต่ เป็นสิ่งที่จะต้อง แสวงหา และทำไงที่จะต้องเข้าไปสู่ในธรรมที่กล่าวมาแล้วนี้ให้ได้ เขาจะมีเจ้าของก็ดีมีตัวตนก็ดี มีส่วนที่หวงห้ามก็ดี แต่ในฝ่ายธรรม ขององค์พระสัมมาสัมพุทธศาสดาไม่เคยเสื่อม ใหม่เสมอ และปฏิบัติได้ตลอดกาล แต่หาใช่ จะเป็น ขีดกั้นในการปฏิบัติว่าปฏิบัติในเมืองไม่ได้ ปฏิบัติในป่าได้เท่านั้นก็หาใช่ แต่ณสถานที่ที่เป็นบ้านเป็นเมืองอยู่เจริญแล้ว มันมีสิ่งรบกวน ทำให้สมาธิปัญญาเกิดช้า เพราะมันมีตัวที่จะหลอกล่อทำให้เกิดกิเลสตัณหาได้ตลอดเวลา เนี่ยเพราะฉะนั้น ก็จำเป็นต้องแสวงหา ภูมิประเทศภูมิประเทโส ที่ทำไงที่ทำให้จิต นี้ นะ ไปสู่ใน ภวังค์ได้ คือความเป็นสมาธิ และความเป็นปัญญา นั่นก็คือณสถานที่ ไม่มีสิ่งรบกวน คือต้องการความสงบความเงียบความวิเวก จะช่วยเพิ่มพลังแห่งความ การปฏิบัติ ได้เร็ว ดังนั้น องค์พระศาสดา ในสมัยองค์พุทธะที่ยังชีพอยู่ พระองค์ท่านได้บวชพระภิกษุ ด้วยเอหิภิกขุด้วยพระองค์เอง โดยใช้คำกล่าวว่า จงเป็นภิกษุมาเถิด เมื่อท่านกล่าวเท่านี้ องค์พระศาสดาก็ชี้ไปโน่นป่า โน่นป่าช้า โน่นถ้ำ จงจาริกไปท่องเที่ยวไป นำสัจธรรม ของตถาคตเพื่อ ไปประกาศให้ปวงชน ได้ดวงตาเห็นธรรม นี่คือพจนะ หรือคำพูดของ พระองค์ที่ตรัสเอาไว้ แก่ผู้ทรงศีลทั้งหลายที่จะออกแสวงหาความวิมุตติ เพื่อความหลุดพ้น ปู่เณร ก็ได้มาปฏิบัติธรรมณสถานที่ตรงนี้ที่เป็นภูเขา แต่ก็เป็นสำนักปฏิบัติธรรมที่ชื่อว่าวัด สำนักสงฆ์ สันติสุข ญาณสัมปันโน ตำบลขุนรามอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร ซึ่งห่างจากตัวจังหวัดประมาณ20 กิโลเมตร และปู่เณรก็ได้มาจำพรรษาได้1 พรรษาณตรงนี้ ก็ได้ธรรมเกิดขึ้น นั่นก็คือธรรมชาติ ไม่โลเล ไม่ทำให้จิตต้องวอกแวก เพราะไม่ได้อยู่ในเมือง ไม่อยู่ในสถานไม่ได้อยู่ในสถานที่เจริญ ไม่มีตัวหลอกไม่มีตัวล่อ ไม่มีความคิดปรุงแต่ง หรือจะหาซื้อโน่นซื้อนี่ก็หามีไม่มีร้านค้าไม่มี นะญาติโยม เพ่นพ่านอยู่ตลอด ช่วงเช้าก็ออกบิณฑบาต 6 โมงเช้าบิณฑบาต ก็มีญาติโยมใส่บาตร 5-6 หลังคาเรือนก็พอแล้วนำมาฉัน นะในเสนาสนะ ทุกเช้า นี่คือข้อวัดปฏิบัติในช่วงเช้า เมื่อฉันแล้วก็ดูแลเสนาสนะ เก็บกวาด นะ ให้เรียบร้อย แล้วก็เข้ากุฏิ เพื่อบำเพ็ญภาวนา นะ มานั่งสมาธิได้ เวลาอันสมควรก็จะออกมาเดิน จงกรม ไปเรื่อยๆ จะทำอย่างนี้อย่างนี้ จนถึงเวลาบ่าย 3 โมง ก็จะไป กวาดใบไม้ ตามทาง ต่างๆในวัด และในวิหารในศาลา เพื่อเป็นจิตวัดกิจวัตรของสงฆ์ อย่างนี้อย่างนี้ จนไปถึงเวลา 7 นาฬิกาก็คือ ถึงเวลา 19 นาฬิกาก็คือ 7 นาฬิกาก็คือโมงหนึ่งนะทุ่มหนึ่ง เวลาตอนเย็น 19 นาฬิกา ตอนเย็นก็ทำวัด การทำวัดก็ทำวัดเย็นก็ทำ พระภิกษุสงฆ์แต่ละองค์ก็จะทำที่บนกุฏิของใครของมัน ยกเว้นวันศีลเท่านั้นคือวันพระวันสมณะ เมื่อเสร็จแล้วก็นั่งสมาธิ พิจารณา ตัวเองให้เป็นสมถะเข้าสู่วิปัสสนากรรมฐาน ไปจนถึง 4 ทุ่ม แล้วค่อยพิจารณาในการที่ จะจำวัดต่อไป ตี 2ทุกวัน จะต้องตื่น ขึ้นมาลุกนั่ง นั่งอยู่ประมาณ 30 นาที เพื่อพิจารณาสมถะคือปล่อย อารมณ์ปล่อยจิตปล่อยใจให้เป็นสมถะ เพื่อตั้งมั่น ในการที่จะเข้าสมาธิวิปัสสนากรรมฐานขั้นต่อไป จนไปถึงเวลาตี 3ก็คือ1 ชั่วโมงที่นั่งสมาธิวิปัสสนากรรมฐาน ตี 4ก็สวดมนต์เช้า พอไปถึงตี 5จากตี 5ก็ลงเสนาสนะ เพื่อทำความสะอาดและก็ปูอาสนะของสงฆ์เพื่อที่จะเตรียมสถานที่ฉัน ดูแลน้ำดูแลกระโถน ดูแลอาสน์สงฆ์ไปจนถึงเวลา6 โมงเช้า 6 โมงเช้าตรงก็ออกบิณฑบาตตามกิจวัตรของสงฆ์ต่อไป ทำอยู่งี้ร่ำไปทุกวันทุกวัน ไม่มีเสาร์อาทิตย์ไม่มีวันหยุด นี่คือการปฏิบัติของตนของตนจะหาใครบังคับก็หาไม่ หลั่งมาเองดังชื่นใจ จากฟากฟ้าสู่ลาลัยสู่แดนดิน นี่คือการปฏิบัติด้วยตนของตน